สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบมา อาสอนเทคนิคในการผสมแป้งสำเร็จรูปของร้านพรธิดานะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบจะใช้เป็นแป้ง ซุปเปอร์นะคะ หนึ่งกิโลในการผสมในวันนี้นะคะ ค่ะ มาดูขั้นตอนการผสมแป้งกันเลยค่ะ พี่เจี๊ยบก็จะใช้ไข่สามฟอง นะคะ นม น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา นะคะ ทุกอย่างผสมรวมกัน ตีทุกอย่างนะคะ ตีทุกอย่างวนกันไป ให้เข้ากันดี ผสมน้ำเย็น ตามด้วยแป้งนะคะ ค่ะ ผสมกันไปเรื่อยๆ สลับกับน้ำนะคะ ค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็นำมากรองค่ะ กรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ให้ เนื้อแป้ง ดูเนียนขึ้น ขั้นตอนการผสมนี้ง่ายมากเลยนะคะ ผสมแบบง่ายๆนะคะ มองเห็นกันนะคะ อันนี้จะให้ดูแป้งของเมื่อวานก่อนนะคะ แป้งของเมื่อวานที่พี่เจี๊ยบจะแพ็คใส่ถุงแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เอามาให้ดูกัน ให้มาดูความกรอบของเมื่อวานนะคะ ว่ายังคงกรอบอยู่หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คืออที่พี่เจี๊ยบค้างคืนไว้นะคะ ทำตั้งแต่เมื่อวานเพื่อมาเช็คความกรอบให้ดูกันจะๆเลย นะคะ นี่ค่ะ ความกรอบ นะคะ อ่าแล้วมาดู นะคะ มาดูของวันนี้กันนะคะ อืม กรอบมาก นะคะ ยังคงความกรอบอยู่นะคะ แป้งเมื่อวานที่พี่เจี๊ยบเก็บไว้นะคะ ยังคงความความกรอบไว้นะคะ อันนี้ของใหม่วันนี้ นะ ค่ะ แป้งร้านพรธิดานะคะ สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ เป็นโตเกียวก็ได้ เป็นแพนเค้กก็ได้ เป็น เครปต่างๆ หน้าต่างๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ให้ทักเข้ามา สอบถามได้นะคะ
ใครสนใจสั่งซื้อแป้งหรืออุปกรณ์ทำเครปสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนของเราได้เลยนะคะ หรือจะทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจขายแป้งเครปญี่ปุ่นโตเกียวแพนเค้กและอุปกรณ์ได้เลยค่ะ